นี่คือไทยนะครับ
ครับ บี เอ็ม R หกสิบทับห้า เพิ่งรื้อรื้อมาสดๆเลย โน่นโน่นโน่นนี่จับท่อ
โชว์การสตาร์ทท่อ
ท่อ
เย็นมาก
จับได้เลย
จับได้เลย อ่า เดี๋ยวลองจับกันสักยี่สิบวินาทีให้รู้ว่า มันเย็นนะ ลองดูดิว่าจะสตาร์ทติดไหมกี่ทีติด
อ่า คือทำไมหมดเครื่องทำไมหมด
ใช้ถังสำรอง reserve
reserve นี่
อ่ะ เรามาลองสตาร์ทกัน
ลองดูลองดู ลองสตาร์ท
ต้องหารอบนิดนึง
หารอบนิดนึงเอาให้มันไม่ไม่ใช่ โอ้โหเป็นยังไงครับเป็นยังไง
เป็นยังไงครับ ทีเดียวติด
ทีเจ็ดนี่เอาไอ้รถไปใกล้ฟังได้ยินเสียงเครื่องไหมเนี่ย
นี่นี่เครื่องยังวิ่งอยู่นะ
ปิดปิดวิทยุไหม
ปิดวิทยุหน่อย พอท่อเริ่มร้อนแล้ว เดี๋ยวผมต้องเอามือออกแล้ว
จับจับซูมไปที่เสียงเสียงเครื่องนะครับ เนี่ยขอขอเน้นฟังฟังเสียงโดยเบาครับเอ๊ะ
ตากล้องตากล้องช่วยซูมที่เครื่องหน่อย
เอ๊ะมีวาล์วหรอครับรถนี้ไม่ไม่ได้ยินเสียงวาล์วเลยครับ
วันนี้เพิ่งเซตระบบไฟใหม่นะครับ เปลี่ยนทองขาวใหม่เอี่ยม แล้วก็ ทำสปริงวาล์วใหม่ นิ่งมาก อันนี้ไม่ใช่คาบิวเดิมนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี้ใช้คาบิวญี่ปุ่นไปก่อน
ญี่ปุ่นไม่ก่อน
เพราะเราเชื่อว่าคาบิวญี่ปุ่นก็คุณภาพไม่แพ้เยอรมัน
ใช่
สังเกตว่าเครื่องไม่สั่นเลย
นิ่งมาก
อ๋อลืมบอกไปว่าอันนี้ ช่างแคทเชียงใหม่นะ
เออ
หรือว่าฉายาสุภการ บี เอ็ม
ช้าง
ตัดผมหน่อยตัดผมหน่อยตัดผมนิดนึง
โชคโชคจีโชค เอออ่ะถ่ายเลย นี่ มันจะได้ยินเสียงเครื่องเหรอวะ
เครื่องมันแน่
อ่าโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย โอ้นิ่งมาก
สังเกตความนิ่ง
นี่ โอ้
กระป๋องเบียร์ตากล้องซูมหน่อย เบียร์ไทยนะครับไม่มีล้ม
มันมีกาว
นิ่งมาก
แล้วเอาหัวเข้าร้าน
ดูควันที่ดูควันควันขาวไม่มีนะครับเปลี่ยนแหวนหมดแล้ว
ครับพี่
ครับลองเราลองเล่นกันนิดนึงนะ
อะไรนะพี่
ให้ดูที่กระป๋องเบียร์ โอเคนะ
เออยอดยอดเข้าเนี่ยฝากโอนเรียบร้อยนะ
เอาเลยอ่ะ
ต้องนะครับ
ฮะ อะไรยังอ๋อขอเข้าไปหน่อย
stop stop ครับ <laughs>
อ๋อ stop
โอ้นี่จริงๆครับท่าน
นี่นี่นี่เครื่องยังติดอยู่นะฮะเดี๋ยวจะไม่ได้ยินเสียง
นี่นี่นี่
ให้ดูที่กระป๋องเบียร์ว่า เขย่านิดนึง
นี่ นี่ให้ฟังเสียงนี้เดี๋ยวไม่ได้หันคอรอเดี๋ยวเอาออก นี่ไง ติดอยู่สาระเลย
เอาใส่คืนครับช่างครับ
โอ้มาครับมาเดี๋ยว เฮ้ย วางวาง